ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้คือความภาคภูมิใจยิ่งของมหาวิทยาลัย Live Kasetsart 79 ปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัย Live Kasetsart ของเราได้สร้างสรรค์แล้วก็ผลิตบัณฑิตคุณภาพออกรับใช้สังคมและประเทศชาติในศาสตร์สาขาวิชาต่างๆมาแล้ว จำนวน 344,431 คน นับได้ว่าบัณฑิตของมหาวิทยาลัย Live Kasetsart นั้นได้สืบทอดปณิธานนำเอาองค์ความรู้ในศาสตร์แห่งแผ่นดินไปพัฒนาประเทศชาติให้มีความผาสุกและเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานค่ะ และในวาระอันน่าชื่นชมยินดีในความสำเร็จของทุกๆท่านนั้น ดิฉันจะขอนำทุกท่านไปพบกับบุคคลสำคัญของมหาวิทยาลัย Live Kasetsart 2 ท่านด้วยกันค่ะ เพื่อที่ทุกท่านจะได้รับฟังการกล่าวโอวาท แล้วก็การแสดงความยินดีนำข้อคิด ข้อปฏิบัติต่างๆไปประพฤติตนให้เหมาะสมกับศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาของบัณฑิตมหาวิทยาลัย Live Kasetsart ค่ะ สำหรับท่านแรกขอเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติต้อนรับท่านนายกสภามหาวิทยาลัย Live Kasetsart ของเราค่ะ ดร.กฤษณพงศ์กิรติกรค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน ท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่จะเข้ารับประทาน ปริญญากิตติมศักดิ์นะครับ แล้วก็ศาสตราจารย์ เกียรติคุณนะครับในนามของ แล้วก็บัณฑิตนะครับที่จะเข้ารับประทานปริญญา ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตนะครับแล้วก็ปริญญาตรี ในนามของสภามหาวิทยาลัย Live Kasetsart นะครับผมขอ แสดงความยินดีนะครับกับ เกียรตินะครับ ที่ทุกท่านจะได้รับนะครับ ก็ขอให้มีความภาคภูมิใจนะครับที่ ทุกท่านได้จบจากมหาวิทยาลัย Live Kasetsart ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ เป็นมหาวิทยาลัยรัฐ ที่ต้องใช้คำว่ามีขนาดใหญ่ที่สุด นะครับแล้วก็ มีผลิตคนออกไปในประมาณ 350,000 คนนะครับในหลากหลายวิชา นะครับ ก็ อยากจะฝากข้อคิดไว้ 2-3 อย่างนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ฝากข้อคิดไว้ว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนได้ผ่านโควิด -19 การได้ผ่านโควิด -19 เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่า เรามีอะไรดีๆอยู่ในตัวเราเยอะมากเลย ซึ่งสิ่งดีเหล่านั้นมันจะไม่ปรากฏ ถ้าไม่มีวิกฤต ทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ย มนุษย์จะต้อง พัฒนาตัวเองให้ข้ามวิกฤตได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เพราะว่าเราทุกคนจะพบนะครับ เป็นต้นว่า ในจากมุมของนิสิตเนี่ย เราจะเรียนหนังสือยังไง นะครับ เราจะเรียนหนังสือยังไง จากมุมของครูอาจารย์เราจะสอนหนังสือยังไง เราจะวัดผลอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อยากให้คำนึงว่า ช่วงเกือบ3 ปีที่เราไม่ได้เรียนหนังสือเต็มที่เนี่ย มันมี นักวิชาการเรียกว่าความถดถอย learning loss นะความถดถอยทาง การเรียนรู้นะครับที่มี 3 มิติด้วยกัน มิติหนึ่งก็เป็น learning loss ทางวิชาการ ในศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ นะครับ เพราะเรารู้เราไม่ได้เรียนหนังสือเต็มที่ นะครับ ก็ เรียนเองบ้างนะครับ เรียนแบบ mix mode บ้าง นะครับ เรียนแบบ ออนไลน์ on-site ซึ่งเราก็ไม่เคยเรียนมาก่อนในชีวิต แล้วครูก็ไม่เคยสอนมาก่อนในชีวิต เพราะฉะนั้น ทั้งนิสิตทั้งครูนี่ก็ เรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับ ตัว learning loss เนี่ย มิติแรกคือเรื่อง วิชาการนี่อยากจะฝาก บัณฑิตไว้นะครับว่า เราต้องรู้ว่าเรามีแฮนดิแคป เพราะเราไม่ได้เรียนหนังสือเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเติมส่วนที่เป็นแฮนดิแคปอันนี้ให้ได้ด้วยตัวเองเป็นหลักนะครับ เพราะจบแล้วแต่ว่าในส่วนของมหาลัยทางท่านการบดีกับ คณบดีทีมบริหารก็ต้องพยายามเต็มที่ กับนิสิตที่ยังเรียนอยู่กับเรานะครับ ว่าจะ ช่วยเติมเต็มในส่วนที่ เป็นการสูญเสียทางวิชาการอย่างไร ส่วนที่สองก็เป็น learning loss ทางทักษะ ทักษะอันนี้ก็มีทักษะเทคนิคแล้วแต่เราอยู่ในศาสตร์ไหน นะครับ เราจะเป็นนักบัญชี เราจะเป็นเกษตร เราจะเป็นสัตวแพทย์ เราจะเป็นวิศวะอะไรเนี่ย เราไม่ได้เป็นบัตรเต็มที่เราก็รู้ นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วน learning loss ที่เป็นทักษะอันนี้เนี่ย ก็เป็นจุดที่เราต้องระวังไว้ แล้วเราน่าจะรู้ว่า ทักษะอะไรบ้างที่เราไม่ได้พัฒนาเต็มที่ อีกตัวหนึ่ง ก็จะต้องถือว่าเป็นทักษะสังคม ทักษะชีวิต ทักษะมนุษย์ใช่ไหมฮะ เพราะการที่เราไม่ได้ มาเจอเพื่อนฝูง มาเจอครูบาอาจารย์เป็นเวลา2 ปีกว่าเนี่ย ส่วนนี้จะหายไป ที่เรียก human skill นะฮะส่วนนี้จะหายไป ก็ต้องพยายาม เร่งนะฮะเหมือนกับเติมเต็ม ส่วน human skill ที่เราหายไป นะตอนนี้นิสิตเขากลับมา เรียนใหม่เนี่ยเขาตื่นเต้นมากเพราะเขาไม่เจอเพื่อนมา2 ปีกว่า แล้วก็พบว่า สิ่งที่เขาอาจจะเรียนได้ด้วยตัวเองทางวิชาการ แต่สิ่งที่เขาไม่มีคือการที่เขามาเจอเพื่อน มาเจอครูบาอาจารย์ อันนั้นก็เป็นส่วนที่สองนะครับ learning loss ส่วนที่3เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเจตนคติ เป็น aptitude คนเราเนี่ย มันจะเป็นเรื่อง แนวคิดที่เกี่ยวกับวิชาชีพ แนวคิดที่หรือค่านิยมอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากไว้ว่า พยายามเติมเต็มนะสิ่งที่มันหายไปจากชีวิตของเรา2 ปีกว่านะครับ ผมได้ ฝากไว้ในสารถึง บัณฑิตทุกคนว่า เมื่อเริ่มชีวิตงานนะยิ่งท่านที่บัณฑิตที่จบปริญญาตรีเนี่ยอยากให้แบ่งเวลาเป็น3ส่วนให้ดี ส่วนหนึ่งคือใช้เพื่อตัวเองและครอบครัว นะเราก็แต่ก่อนนี้สมัยเป็นนิสิตเราก็เป็นเวลาเพื่อตัวเองเป็นหลัก ต่อไปนี้เราจะมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ นั่นก็เป็นส่วนที่หนึ่งจะต้องมี ส่วนที่สองก็คือในอาชีพหน้าที่การงาน ต้องรับผิดชอบ ให้เต็มที่นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในอาชีพไหน นั่นส่วนที่สอง นะอันนี้จะเป็นสองส่วนที่ คนไทยทำได้ แต่ส่วนที่สามที่อยากจะให้ บัณฑิตมีก็คือ ให้เวลาเพื่อสังคม ในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย งานในสังคม จำนวนมากเนี่ย ทำด้วยพลเมืองนะ ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นในความมีจิตอาสา ที่ทำอะไรเพื่อส่วนรวมเนี่ยก็เป็น ผมอยากจะฝากบัณฑิตไว้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เช่น เราอาจจะไปทำงานในสมาคมวิชาการวิชาชีพ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราอยากจะออกไปทำงาน เข้าชุมชน ทำงานกับมูลนิธิทำงานกับองค์กรพัฒนาสังคมนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ จนกระทั่งถึงกลับมาช่วยมหาวิทยาลัยนะครับมาพัฒนานิสิตรุ่นน้องมาช่วย ภาควิชามาช่วยคณะ มาช่วยมหาวิทยาลัยอันนี้ก็เป็นส่วนที่3นะครับนั้นขอให้ ทุกคนเนี่ยนะครับมีชีวิต1เพื่อตัวเอง2เพื่อการงาน แล้วก็3เพื่อสังคม นะถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า ทุกคนจะมีความก้าวหน้านะครับทั้งในส่วนตัวและครอบครัวนะครับและในการงาน แล้วก็ สังคมนะครับในที่สุดก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะฮะขอให้ทุกคนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ทุกคนมี ความก้าวหน้าในชีวิตและการงานขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกสภามหาวิทยาลัย Live Kasetsart ดร.กฤษณพงศ์ เกียรติกรได้ให้โอวาทและก็แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่แล้ว บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะที่ดูแล บัณฑิตตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยจนถึงวันนี้ค่ะ บัณฑิตมีความสำเร็จพร้อมที่จะออกไปสู่โลกกว้างแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติต้อนรับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัย Live Kasetsart ดร.จงรักวัชรินทร์รัตน์ค่ะ
เรียนท่าน ดุษฎีบัณฑิต ท่านมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ บัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต ของมหาวิทยาลัย Live Kasetsart ซึ่ง รับวันนี้เป็นวันที่สอง จาก จำนวน นิสิตบัณฑิต ที่จบการศึกษา ในปี 2564 ทั้งหมดประมาณ 15,000 คน วันนี้เป็นรับเป็นวันที่สองประมาณ 2,300 กว่าคน ส่วนใหญ่มาจากวิทยาเขตกำแพงแสน บางส่วน มาจากโครงการสหวิทยาการ และที่สำคัญวันนี้มี วิทยาลัยพยาบาลซึ่งเป็นสถาบันสมทบ ต้องแสดงความยินดีด้วย วิทยาเขตกำแพงแสน เป็นวิทยาเขต ที่น่าจะใหญ่โตที่สุดในประเทศไทย มีพื้นที่เกือบๆ 8,000 ไร่ มีความโดดเด่น ในหลากหลายสาขา โดยเฉพาะ ความรู้ดั้งเดิมของมหาวิทยาลัย Live Kasetsart เรายกไปไว้ที่กำแพงแสน ไม่ว่าจะเป็นเกษตร วิศวกรรม ชลประทาน วิศวกรรมเกษตร แล้วก็แตกแขนงออกมาเป็น สาขาอื่นๆ ศึกษาศาสตร์เกษตร ศึกษาศาสตร์สิ่งแวดล้อม จนปัจจุบันก็ถือได้ว่ามีครบ ทั้งเรื่องศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา โดดเด่นมาก มีชื่อเสียงระดับโลก แค่พูดคำว่ากำแพงแสน ในวงการ ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ จะทราบว่าเป็นศูนย์กลาง วิชาความรู้ด้าน ที่ประเทศไทยโดดเด่นที่สุด ก็คือเรื่องเกษตรเรื่องอาหารเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่สามารถจะแข็งแรงได้ ถ้าไม่มีวิศวกรรมศาสตร์ ที่เกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีการบริหารธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีการสอนคนทางด้านการเกษตร ถ้าไม่มีการพัฒนากำลังคน มันเชื่อมโยงกันหมดเพียงแต่ฐานรากนั้นใช้จากการเกษตรซึ่งเป็นฐานสำคัญของประเทศ ประเทศไทยก็เปลี่ยนนโยบายเป็นประเทศที่เน้น BCG Economy ซึ่งความรู้เหล่านั้นอยู่ในวิทยาเขตกำแพงแสนอย่างเต็มเปี่ยม ก็ฝากท่านไว้ว่าท่านจบในสถาบันที่มีความโดดเด่นแห่งหนึ่งของประเทศ ในด้านที่ประเทศไทยถนัดที่สุด ท่านคือผู้สร้างสรรศาสตร์แห่งแผ่นดิน ดังวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยจะ สรรสร้างศาสตร์แห่งแผ่นดินสู่ สากลเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน เราไม่เคยทิ้งคำว่ายั่งยืนเลย ตั้งแต่ยุคแรกๆของการต่อตั้งมหาวิทยาลัยจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันท่านรู้อยู่แล้วว่าโลกกำลังพูดถึง SDGs จาก concept กลายเป็น in action เป็นหน้าที่ของเราที่เรา เรียนเรื่องศาสตร์แห่งแผ่นดินเรื่องความยั่งยืนจะต้องนำเรื่องความยั่งยืนมาสู่ in action ปฏิบัติ ต่อสังคมที่เราไปอยู่ ดูแลครอบครัวให้เป็น in action ด้านความยั่งยืนดูแลตัวเองให้ยั่งยืนดูแลประเทศให้ยั่งยืนดูแลโลกให้ยั่งยืนผมเชื่อในพลังของ นิสิตของมหาวิทยาลัย Live Kasetsart นอกจากเรื่อง SDG แล้วมีอีกเรื่องที่อยากจะฝาก คือเรื่อง Carbon Neutrality วันนี้ผมพูดเน้นเรื่องความ เป็นนานาชาติเพราะโลกนี้เป็นโลกหนึ่งเดียว เกิดเรื่องอะไรที่ประเทศไทย ไปถึงต่างประเทศเร็วมาก เรื่องของต่างประเทศก็มาถึงประเทศไทยเร็วมากโลกไม่มีขีดจำกัด ก็ฝากเรื่อง การปลดปล่อยคาร์บอน เรื่องโลกร้อน ทำอย่างไรกับเรื่องโลกร้อน in action ทำอย่างไร ปลูกต้นไม้ เก็บกักคาร์บอนจากต้นไม้ ลดการใช้พลังงาน ลดการขนส่งโดยใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า หันมาใช้พลังงานทดแทน ลดการปล่อยขยะน้ำเสีย ลดทุกอย่างเพิ่มอย่างเดียวคือเพิ่มพื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นจุดเด่นของมหาวิทยาลัย Live Kasetsart ก็จะทำให้ เราสามารถเป็น ประเทศเป็นมหาวิทยาลัยเป็นสังคมเป็นคนที่มี carbon neutrality คือมีความสมดุลในเรื่องของการ ดูแลเรื่องคาร์บอน ซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกฝากท่านไว้นะครับก็คิดว่าพวกเราจะเป็นคนทันสมัยอยู่ตลอดเวลาและทันโลก นะโดยอาศัยเทคโนโลยีดิจิทัลซึ่งคงไม่ต้องพูดแล้วนะครับท้ายที่สุดก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทั้งท่านดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แล้วก็ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตบัณฑิตมีความเจริญก้าวหน้าเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของมหาลัยต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดร.จงรัก วัชรินทร์รัตน์ได้กล่าวแสดงความยินดี แล้วก็ให้คำแนะนำคำโอวาทต่างๆ เพื่อให้บัณฑิตนั้นได้มีความพร้อมออกไปรับใช้สังคมและประเทศชาติค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการประชุมครั้งที่ 8/2565 เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2565 ได้มีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติให้ปริญญากิตติมศักดิ์แก่ท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่มีผลงานดีเด่นจำนวน 12 ราย ในวันนี้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 3 รายได้แก่ ศาสตราจารย์แพทริก โซจิรุส ศาสตราจารย์ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคนแรกของมหาวิทยาลัยเกนต์ ราชอาณาจักรเบลเยียม และผู้ก่อตั้ง Artemia Reference Center สร้างคุณูปการต่อวงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทั่วโลก ได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งอาร์ทิเมียโลก ศาสตราจารย์แพทริก โซจิรุสทำงานวิจัยการใช้อาร์ทิเมียหรือว่าไรน้ำเค็มกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างต่อเนื่อง มีจำนวนบทความวิจัยตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติมากกว่า 400 เรื่อง และร่วมแต่งหนังสือและตำรากว่า 14 เล่ม เป็นผู้ที่ทุ่มเทเพื่อสนับสนุนการสร้างเครือข่ายระหว่างประเทศในด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และเป็นสมาชิกของสมาคมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโลก คณะกรรมาธิการยุโรปเป็นต้น ผลงานสำคัญที่สร้างผลกระทบอย่างมากต่อวงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยได้แก่ โครงการวิจัยร่วมด้านอาร์ทิเมียในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเบลเยียม จนทำให้มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีอาหารสัตว์น้ำชื่อเดิมศูนย์อาร์ทิเมียแห่งชาติ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในด้านการเรียนการสอนการวิจัยของคณะประมง รวมทั้งการให้บริการวิชาการฝึกอบรมด้านอาร์ทิเมียแก่กลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังเป็นผู้ริเริ่มสร้างความร่วมมือและจัดการเรียนการสอนร่วม2ปริญญา ระดับปริญญาเอก สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การประมงและเทคโนโลยี ระหว่างมหาวิทยาลัย Kasetsart มหาวิทยาลัยเกนต์ราชอาณาจักรเบลเยียม เพื่อพัฒนากำลังคนด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต และในวันนี้ท่านได้รับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมง ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ Congratulations ท่านที่สองค่ะ นายอัศวินเตชะเจริญวิกุล นายอัศวินเตชะเจริญวิกุล ผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการประกอบวิชาชีพในธุรกิจทางด้านการจัดการและบริหารระบบบัญชี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน และบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน นายอัศวินเตชะเจริญวิกุลได้นำเทคโนโลยีระบบบัญชีที่มีประสิทธิภาพมาใช้ในองค์กร เปลี่ยนรูปแบบการทำงานที่ต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูล มาเป็นการทำงานที่ใช้การคิดวิเคราะห์ สนับสนุนและผลักดันการปรับปรุงระบบสารสนเทศ รวมทั้งให้คำแนะนำวางแผนการทำงาน เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจ และช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ จากการบริหารที่รอบคอบฉับไว และใช้ข้อมูลในการตัดสินใจได้ทันท่วงทีทำให้บริษัทมีการเติบโตแบบก้าวกระโดด และประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อกิจการ Big C Super Center ในปี 2559 จากนโยบายการบริหารงานที่โดดเด่นทำให้บริษัทได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจหลายรางวัล อาทิ รางวัล SET Award 2017 ด้านธุรกรรมทางการเงินดีเด่นในตลาดทุน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นอกจากนี้นายอัศวินยังให้ความสำคัญกับการศึกษาและส่งมอบโอกาสทางการศึกษาผ่านการมอบทุนการศึกษาโอกาสในการฝึกงานและจ้างงานผ่านโครงการความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาต่างๆรวมถึงปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนที่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้น้องๆนักเรียนและครูได้มีสภาพแวดล้อมทางการเรียนการสอนที่ดีขึ้น และในวันนี้ท่านได้รับปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบัญชีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ท่านที่3นายนิทัศน์เจริญธรรมรักษา นายนิทัศน์เจริญธรรมรักษานายกสมาคมการค้าเมล็ดพันธุ์ข้าวไทยผู้มีความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญในงานด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอุทิศแรงกายและทุ่มเทเพื่องานพัฒนางานด้านปรับปรุงพันธุ์และการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาการวิจัยและการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีภายใต้ชื่อเครื่องหมายการค้าเฮียใช้เมล็ดพันธุ์ข้าว นายนิทัศน์ได้พัฒนารูปแบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยวิธีการปักดำและนำเครื่องจักรเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เมล็ดพันธุ์ข้าวเฮียชัยยังได้ผ่านการรับรองคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวและรับรองระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่กรมการข้าวให้การสนับสนุนซึ่งรับรองมาตรฐานโดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ นายนิทัศน์เจริญธรรมรักษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของงานวิจัยด้านปรับปรุงพันธุ์และเทคโนโลยีการผลิตข้าว จึงได้ก่อตั้งศูนย์วิจัยข้าวเฮียชัยเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังในการดำเนินงานวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้มีศักยภาพในการแข่งขันกับการผลิตข้าวเพื่อส่งออกของประเทศไทยนอกจากนี้ยังมีส่วนสำคัญในการก่อตั้งสมาคมผู้รวบรวมและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นสมาคมการค้าเมล็ดพันธุ์ข้าวไทยเพื่อเปิดกว้างให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในด้านเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยมีกรมการข้าวเป็นผู้สนับสนุนและมีเป้าหมายที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรและในวันนี้ท่านได้รับปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพืชไร่คณะเกษตรกำแพงแสนขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นอกจากนี้สภามหาวิทยาลัย Live Kasetsart ยังมีมติแต่งตั้งศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวน 8 ราย เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรในวันนี้ 1 รายได้แก่ ศาสตราจารย์เกียรติคุณจริงแท้สิริพานิชสาขาวิชาพืชสวนคณะเกษตรกำแพงแสนขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โอกาสนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีไปกับท่านดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตใหม่ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ปกครองและท่านผู้เกียรติทุกท่านไป รับฟังนะคะการสัมภาษณ์บัณฑิตของเราในห้องพิธีการนี้นะคะวันนี้เราอยู่กับบัณฑิตคนที่เก่งที่สุดนะคะต้องบอกว่าอยู่กับบัณฑิตที่เก่งที่สุดทำไมถึงเก่งที่สุดคะเพราะว่าเขาได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง